สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยเรื่อง โรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอน แรงสาปแช่ง กล้าเขียนชื่อคนที่คุณเกลียดไว้ที่เท้า แล้วสาปแช่งให้เขาไปตายไหม ถ้าคุณกล้า นึกถึงชื่อคนนั้นเอาไว้ แล้วทำตามบทสวดนี้ได้เลย ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์และพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยเรื่อง โรงเรียนผีมีอยู่ว่ากันได้เลยครับ มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า ในโรงเรียนแห่งนี้เคยมีรุ่นพี่คนหนึ่งทำพิธีสาปแช่งเพื่อนให้ตายทั้งห้อง ก่อนที่จะฆ่าตัวตายตาม รุ่นพี่คนนั้นเอาความลับบางอย่างไปไว้ในกล่องคำสาปแช่ง และซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่ง ว่ากันว่าหากใครเปิดมันออกมาคำสาปแช่งนี้ก็จะกลับสู่โรงเรียนนี้อีกครั้ง มีไลฟ์สดด้วยท่าทางหวาดกลัวอยู่ในห้องเรียน และบอกว่ามีบางอย่างตามเธอไม่หยุดและกำลังจะฆ่าเธอ ในตอนนั้นเธอก็ถูกอะไรบางอย่างกระชากออกไป จนมือถือตกพื้น มินกลัวมากค่อยๆถอยหลังไปที่หน้าต่าง และสุดท้ายก็โดดลงไป เช้าวันต่อมา นักเรียนสองคนเดินเข้ามาในโรงเรียน และคุยกันเรื่องมิน เด็กห้องสองที่ไลฟ์สดอยู่ในห้องเรียน และบอกว่ามีบางอย่างจะมาฆ่าเธอ พอโวยวายเสร็จไลฟ์ก็ตัดไป นักเรียนหญิงคนหนึ่งเมากับเพื่อนว่ามินคงเรียกร้องความสนใจ เพราะทะเลาะกับแฟน ระหว่างนั้นก็เดินออกไปเปิดหน้าต่างห้อง เพื่อนอีกคนแซวเธอว่าถ้ามินได้ยินคงจะโกรธน่าดู หน้าต่างเปิดออก ร่างของมินถูกเสียบอยู่กับไม้แหลมหน้าห้องจนไส้ทะลัก พวกเธอตกใจมากรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปทันที นักเรียนหลายคนมามุงดูร่างของมินพร้อมกับไลฟ์สดไปด้วย แม้ว่าครูจะพยายามห้ามแล้วก็ตาม เพลงกำลังนั่งตุกๆมาที่โรงเรียน เธอเข้าไปส่องโซเชียลของมินที่โพสต์รูปคู่แฟนหนุ่มที่ชื่อว่าซัน และเขียนแคปชั่นว่ารำคาญแฟนเก่าที่ยังโทรหาพี่ซันของเธอไม่เลิก ซึ่งแฟนเก่าของมินก็คือเพลงนั่นเอง เพลงมาถึงโรงเรียน ใช้แอลกอฮอล์ลบชื่อมินที่เขียนไว้ที่เท้า และพิมพ์ไว้อาลัยมินในโซเชียล จากนั้นก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปของรุ่นพี่ที่ชื่อบอย ซึ่งเธอกำลังเขียนบทหนังผีด้วยกันเพลงออกมาเขียนบทกับบอยที่คาเฟ่ บอยถือน้ำมาให้และชมเธอว่าน่ารัก เพลงรู้สึกเขินที่บอยเข้ามาใกล้ๆ บอยเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำและทิ้งมือถือไว้ที่โต๊ะ จินนี่โทรเข้ามาในมือถือบอย โดยตั้งรูปคู่ที่ดูสนิทสนมกันสุดๆ ทำให้เพลงโกรธมากและเดินกลับไป จินนี่แอบมองอยู่บนบันไดอย่างพอใจ วันต่อมาเพลงเดินสวนกับจินนี่ ซึ่งแวะเอาดอกไม้มาไว้อาลัยกับมินที่เป็นเพื่อนสนิท จินนี่เลยเดินเข้าไปทักและถามเพลงว่าวันก่อนเห็นอยู่กับพี่บอยชอบพี่บอยงั้นเหรอ เพลงเลยถามกลับไปว่าชอบพี่บอยเหมือนกันเหรอ หรือว่ามีนิสัยชอบแย่งคนที่เพลงชอบเหมือนกับที่มินแย่งซานแฟนของเธอไป เจนนี่เถียงกลับไปว่าเพราะเพลงทำตัวน่าเบื่อเลยไม่มีใครอยากอยู่ด้วย และเธอก็เป็นแฟนกับพี่บอยมานานแล้ว เจนนี่ทำท่าเยาะเย้ยใส่และเดินออกไป เพลงเดินเข้ามาที่ห้องเรียนมินเธอหยิบดอกไม้ที่วางไว้อาลัยและฟาดมันกับโต๊ะจนดอกไม้ร่วงกระจายเต็มพื้นย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เพลงนั่งทำงานอยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์เธอเห็นโซเชียลของมินที่โพสต์ว่าเธอที่ชอบโทรหาซันแฟนเก่าอยู่เรื่อยเจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์และแช่งเธอให้ตายตายไปซะทำให้เพลงไม่พอใจอย่างมากระหว่างที่เธอนั่งอยู่เสียงวิญญาณร้ายก็เรียกหาเธอเพลงตามเสียงนั่นไปและหยิบกล่องใบหนึ่งลงมาจากฝ้าเพดานเมื่อเปิดดูก็พบรูปถ่ายนักเรียนหลายคนอยู่ในนั้นพร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนไว้ว่าถ้าอยากสาปแช่งใครก็ให้เขียนชื่อคนนั้นไว้ที่เท้าจากนั้นก็ท่องคาถาเหยียบธรณีนี้หลังจากนั้นเพลงก็เขียนชื่อมิ้นลงไปและลองทำตามทันทีเพียงไม่นานมิ้นก็ตายไปอย่างที่เธอต้องการเพลงไม่พอใจจินนี่ที่พูดจาเยาะเย้ยเธอเมื่อตอนเช้าเธอกลับมาถึงบ้านด้วยความโกรธและเขียนชื่อจินนี่ลงไปที่เท้าทันทีเพลงท่องคาถาและกระทืบเท้าอยู่หลายทีตามคำแนะนำขณะนั้นจินนี่ก็กำลังถ่ายแบบอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่งจินนี่เริ่มเจ็บหูทุกครั้งที่เท้าของเพลงกระแทกลงไปที่พื้นและได้ยินเสียงรอบข้างชัดขึ้นจนเธอทนไม่ไหวบอกให้ทุกคนหยุดทำเสียงดังเธอกรี๊ดจนคนทั้งร้านตกใจรีบเข้ามาดูใบหน้าคนรอบข้างเริ่มเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าที่สยดสยองจนเธอกลัวแล้วเธอก็กรีดร้องจนสลบไป วันต่อมาเพลงเข้าไปดูโซเชียลของจินนี่เห็นโพสต์ของเมื่อวานที่จินนี่ลงถ่ายแบบเอาไว้ไม่นานนักบอยก็เดินเข้ามาในห้องเขามาตามหาเพลงที่ไม่ยอมรับโทรศัพท์และไม่ยอมคุยด้วยเพลงเลยถามบอยไปว่ามาหลอกเธอทำไมทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้วบอยรีบบอกว่าเขาไม่มีแฟนเพลงเลยเอ่ยชื่อจินนี่ออกมาบอยรีบอธิบายว่าจินนี่เป็นน้องสาวแท้ๆของเขาที่ไม่มีใครรู้เพราะจินนี่ไม่ชอบให้โพสต์รูปกลัวว่าหนุ่มๆจะเข้าใจผิดบอยได้ถามกลับไปว่ารู้จักน้องสาวของเขาได้ยังไงเธออ้างว่ารู้จักตอนเรียนพิเศษและไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เพลงสบายใจขึ้นที่ได้รู้ความจริงบอยรู้สึกหลอนๆที่เข้ามาในห้องเพลงเลยเล่าว่าห้องนี้เคยเป็นห้องเรียนมาก่อนแต่มีนักเรียนตายยกห้องเพราะถูกเพื่อนคนหนึ่งสาปแช่งและฆ่าตัวตายตามต่อมาห้องนี้เลยถูกเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของแทนบทที่เธอเขียนก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้เช่นกันแสงกริ่งดังแจ้งเตือนว่าเลิกเรียนแล้วบอยเลยชวนเพลงออกไปหาอะไรกินด้วยกันหลังจากหาอะไรกินเสร็จบอยก็มาส่งเพลงที่บ้านเพลงเลยชวนข่าวเข้าไปรอในบ้านให้รถหายติดแล้วค่อยกลับไปเธออยู่บ้านคนเดียวเพราะแม่ไปทำงานต่างจังหวัดเพลงถามบอยว่าสนิทกับจินนี่ไหมบอยเลยเล่าว่าจินนี่ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องตั้งแต่เมื่อวานไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพลงเลยปลอบว่าเดี๋ยวจินนี่คงดีขึ้นบอยสารภาพว่าชอบเพลงจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มนัวเนียกันบอยถอดถุงเท้าเพลงออกและเห็นชื่อจินนี่เขียนอยู่ที่เท้าเขาตกใจมากรีบถามเพลงว่าเขียนชื่อจินนี่ไว้ทำไมเพลงไม่ทันคิดมาก่อนเธออ้างว่าไม่มีอะไร แต่บอยก็ไม่เชื่อจนได้รับสายจากจินนี่โทรเข้ามาบอกว่าให้รีบไปช่วยบอยจึงรีบวิ่งออกไปทันทีส่วนเพลงก็รีบลบชื่อจากเท้าแต่ลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ออกจินนี่ไลฟ์สดขอความช่วยเหลือเธอได้ยินเสียงบางอย่างที่น่ากลัวจนดึงหูตัวเองหลุดออกมาทั้งสองข้างแล้วภาพของเพื่อนๆนักเรียนก็ปรากฏขึ้นและบอกให้เธอฆ่าตัวตายซะจินนี่รีบวิ่งไปหยิบปลั๊กไฟมาพันกับประตูแล้วสายไฟรัดคอตัวเองไว้จนตายบอยกลับมาถึงบ้านแต่ก็ช่วยน้องสาวไว้ไม่ทันหลังจากจินนี่เสียชีวิตเพลงก็ลบชื่อนั้นออกอย่างง่ายดายเธอร้องไห้เสียใจที่ทำให้บอยผิดหวังจนนอนหลับไปคืนนั้นเพลงตื่นขึ้นมากลางดึกโดยแรงกระชากจากบางอย่างชื่อจินนี่ปรากฏชัดขึ้นที่เท้าของเธออีกครั้งเสียงเจ้าหมาน้อยมาเคาะประตูห้องอย่างแรงและเงียบเสียงไปเพลงเปิดประตูออกไปดูพบหมาของเธอนอนตายอยู่หน้าห้องเพลงตกใจมากรีบกลับเข้ามาในห้องเท้าของเธอเป็นแผลพุพองจนเดินแทบไม่ไหวเธอนึกขึ้นได้ว่าในกล่องคำสาปแช่งมีเขียนเตือนเอาไว้ว่าถ้าคำสาปนั้นย้อนมาหาตัวเองให้รีบเผากล่องนั้นและของทุกอย่างทิ้งไปเพื่อทำลายดวงวิญญาณอาฆาตทุกดวงเพลงใช้ผ้าพันแผลพันเท้าเอาไว้และเดินมาที่โรงเรียนระหว่างเดินขึ้นบันไดหัวของผีร้ายก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากเท้าของเธอเพลงใช้มีดคัตเตอร์ค่อยๆเลาะหัวผีร้ายออกไปและค่อยๆคลานไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์เธอรีบปีนขึ้นไปบนฝ้าเพดานเพื่อหากล่องคำสาปแต่มันก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นเสียแล้วเพลงถูกวิญญาณของจินนี่คลานเข้ามาหาเธอขอโทษและบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมือถือของเพลงไลฟ์สดอยู่บนพื้นเธอหยิบมันขึ้นมาดูและเห็นข้อความที่เพื่อนๆส่งมาต่อว่าเรื่องที่เธอเขียนชื่อมินและจินนี่ไว้ที่เท้าวิญญาณของจินนี่โผล่มาอีกครั้งและจับขาเพลงเอาไว้เพลงเลยใช้เลื่อยมาหั่นขาตัวเองออกและสุดท้ายก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนั้นเช้าวันต่อมาครูคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงเรียนเห็นคราบเลือดเปื้อนอยู่ตามทางเธอเดินตามไปจนถึงห้องเก็บอุปกรณ์และสุดท้ายก็ได้เจอกับศพของเพลงที่นอนตายขาขาดอยู่ในห้องนั้นบอยโพสโซเชียลไว้อาลัยเพลงในเวลาต่อมาจากนั้นก็หยิบสเปรย์มาลบชื่อเพลงออกไปจากเท้าของเขานั่นเองบอยเจอกล่องคำสาปเรียกหาหลังจากที่เข้ามาหาเพลงในห้องเก็บอุปกรณ์เขาใช้มันสาปแช่งเพลงหลังจากที่รู้ว่าเพลงทำอะไรไว้กับน้องสาวของเขาหลังแก้แค้นเสร็จก็นำกล่องนั้นกลับไปไว้ที่ห้องเดิมเรื่องราวของกล่องคำสาปจบลงเพียงเท่านี้ใครชอบซีรีส์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ